สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Ornny friendly นะคะนี่นะคะ ไปกดติดตาม Subscribe ได้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกมค่ะทุกคน เกมนั้นก็คือ ชื่อว่าเกมใบ้คำนะคะ ใบ้คำคือแบบให้คนนี้ใบ้แล้วก็เราก็จะเป็นคนตอบนะคะ แต่เล่นอย่างเงี้ยถ้าเล่นคนเดียวมันจะไม่สนุกไงคะทุกคน ก็เลยเราก็จะมีคู่แข่งคือแบบ นะคะ เราก็เชิญเข้ามาเลยค่ะ มาค่ะ มานะคะ มานั่งตรงนี้ค่ะ
มาบ้านมาเมื่อเดี๋ยวโดน
นี่นะคะ ก็คนเดิมนะคะคนที่กินมาม่าไปรอบที่แล้วนะคะ ได้หรือยังคะเนี่ยนะคะ เพื่อนบอกว่าได้แล้ว ก็จะมีประมาณเฮ้ยนี่เราไม่ได้ดูนะคะ เราจะนับนะคะมันมีกี่ใบ 1 2ทุกคนคะมี15ใบนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเชิญไม่ใช่เชิญนะคะ จะมาพูดไม่ใช่จะมาพูดค่ะ นี่ค่ะ ทายแพ้นะคะ
กิน
ทั้งหมดนี่ค่ะ นี่ค่ะ คนนี้เป็นคนใบ้ค่ะ เข้ามา
แพ้
เดี๋ยวเราโดนทำไง
คนนี้เป็นคนบ้า
ใช่ค่ะ เราก็จะให้คนนี้ใบ้นะคะ แล้วเราก็จะเป็นคนตอบ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะกินมะนาว หนึ่งกีบ
ไม่มีสะสมคะแนน
สะสมคะแนนก่อนนะคะ ถ้าใครแบบถ้าแพ้ก็กิน ไม่ดีกว่าไหม
สะสมคะแนนแล้วใครแพ้โดนกินได้หมด
โอ้บ้าเหรอ
หรือว่า5 ชิ้นก็ได้
ไม่ถ้าใครตอบไม่ได้ตอนแรกอะจะโดนกินเลย ถ้าตอบไม่ได้คำนี้ก็จะกินคำนี้เลย
ก็ได้
อ่ะให้คนนี้ใบ้ นี่นะคะ เราก็จะมาเริ่มใบ้แล้วนะคะ นี่คนใบ้ก็อยู่ด้านหน้าเรา
เฮ้ย ยังไง
ไปเลย
ยังไงช่วยใบสิ
ทายคนละสามประโยค
ตู้หยี
โอ้กะเร็วๆ
สามประโยค สามประโยคสามประโยค
เฟิร์ส
เรือไม่ใช่ความรัก มันเป็นชื่อหนัง
เลิฟ
ชื่อหนัง
ไม่มันเป็นชื่อ
มัน
Love ชื่อหนังที่เขาแบบมีความแบบ
หนัง
คนดัง
โคตรดังอ่ะที่แบบว่า
เออ
รู้จักไหม
รู้
รู้จักเหรอ
ช่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวช่อง
กระซิบกระซิบ
เขาเป็นหนังภาพยนตร์
นักแสดง
แต่ภาพยนตร์อ่ะ
ไม่นักแสดง
เกี่ยวกับความรักที่เขาแบบโอ้โหแบบรักกันมากอย่างเงี้ยเพศตายตอนจบ
พระเอกตายพระเอกตาย
อ๋อเดี๋ยว
เราไม่รู้หรอ เพศตายตอนจบ เฮ้ย
อันนี้พวกเราอยู่ประเทศอะไร
ไทย
ไทยใช่ไหมแล้วก็
ไทยขาด
ประเทศไทยไทยค่ะ ไทยถู
เธอเช้ามาเธอถ่ายอะไร
ไทยทาครีมทาครีม
ไทยครีม ไททานิก
แล้วก็ เฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะ
เราไม่รู้ เราไม่รู้
ไททานิกถูกไหมคะ
อะไรวะเราไม่รู้หรอก
ได้หนึ่งแล้ว
เราไม่รู้
ไม่แฟร์ค่ะ
อันนี้
ไม่เป็นไรหรอกรู้มีก็ใส่
อะไรอะ
รถ
เออ
ดังมาก
ใช่ดังดังเออดังมาก
รถ
รถที่ดังมากสีเหลือง
ใช่
เดี๋ยวไป
ที่เขาชอบขี่อ่ะ
อะไรกันวะอะไรวะ
เฮ้ย
เขาเรียกว่าอะไรอะอะไรวะ
ผี
ตอบดิอ่ะช่วยตอบเลยเรารู้เลยที่เป็นสีเหลืองใช่ไหม
มันมีหลายสี
ใช่แบบ เบนแบบ
มันอยู่ยา
เขาชอบอ่ะ
อ่ะ ขึ้นเลยว่า มาอยู่นอกโลกเหรอ
เร็วๆสิ
อยู่นอกโลก อยู่นอกโลกก็คงเป็นดาว
ใช่ไหม
ลูกของแคทชื่ออะไร
อังคารอ่ะ เออ
เล็กซี่
ไม่ใช่
ล็อกซี่
อีกคนนึงอีกคนนึง
อีกคนนึง เลนซี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เบนเอ้ยไม่ใช่
เบนนะเบน
ที่เขาอยู่ในป่า
เออ
พืช อยู่ในป่าแล้วก็อ้าแล้วก็
อะไรนี่
ก็ไม่ตอบก็ได้
อยู่ในป่า
ใช่อยู่ในป่าหลายตอนอ่ะ
มีหลายๆชั้น
ไม้ไผ่
ข้างบ้าน
ที่เขาเอามาสร้างบ้านอ่ะ
ไม้ไผ่
ไม่
ไม้แป้น
เขาเรียกว่าอะไร ตึด
ฉันชอบ
เออ
อะไรนะ
ฉันชอบ
เยอะ
ภาษาพวกเรา อันนี้คืออะไร
ทุกคนคนใบ้อะตอบไปค่ะ
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวไม่อยาก อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
กะปิกระปิ
เอาตัวหลัง
เอาตัวหลัง
ปี
เออ
ขอโทษว่ามีตัวหลังมีตัวหน้าเองค่ะขอโทษว่า
ปีกล้วย
ไอ้มันจะพูดได้เลย
ปีกล้วยปีกล้วย
อ้าวมันมีหนึ่งคำที่ต้องใช้ไง
ปีกล้วย กลำปี
อ่ะ อร่อยอธิบาย
วงกลมๆเดี๋ยวที่สวย
ดอกที่สวย อืม
จำปี
ไม่ใช่ ดอกแห่งความรัก
ดอกรักมะลิ
เออเออ
ไม่ กุหลาบ
มัน มีคำว่า
มีคำว่าปี
กอไก่
ปีกูปีกูกูปีกูตี
มีความ ปีกูอะไรเร็ว
ปีปีกูปีกู ดอกอะไรว่าปีกูปีกูรัก
อะไรอ่ะเขาไปในป่าแล้วเขาทำอะไรกัน
ดอกอะไรปี
ใช่
แบบโอ้โหแบบโอ้โหเข้าไปในป่าแล้วเขาแบบไปเดินท่องเที่ยวอย่างเงี้ย
ไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ เออไม่
ไปท่องเที่ยวแบบว่าเขาชอบแบบผจญ
ช่องเที่ยว
สาย
ภัยอย่างเงี้ยใส่อะไร
อะไรเออมันเป็นนกสายพันธุ์หนึ่งอ่ะ
ใส่อะไรเขาเรียกว่าใส่อะไร
ปีกูรัก
ใส่อะไรเออเขาแบบไปผจญภัยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ลุย
เออเออ
ปีกูลุย
เออ
เฮ้ย
พี่กุเลย
พี่กูลุยไอ้นี่ก็
อะไรวะสักไข่แล้วเหรอ แล้วทำไมพวกเธอไม่บอกว่าเป็นนก
อ่ะก็บอกว่ามันเป็นนกชนิดหนึ่ง
เออ เออ
แก้วบอกดี
ทุกคนปีกูลุย อาคาร
โอเค
อาคารแล้วดู
สวยมาก
เป็น
สวย
เป็น
ภาษา
มากแบบหุ่นเป็นดารานะหุ่นแบบโอ้
ดารา ใช่
นางแบบ
โหสวยที่สุด
Miss Fruity World เดี๋ยวนะ
มันต้องบอกดิ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ไทยได้กี่คำแล้วเนี่ย
มันต้องบอกให้เป็นดารา
ได้สองเราได้สองได้เท่าไหร่
ไม่ต้องบอกเป็นตลาดไปยัง
อ้าว
รู้แล้วรู้แล้ว
พูดไปแล้วอ่ะพี่บอกเป็นอะไร
รู้แล้วทุกคนเอาเป็นชื่อคนเหรอ
เขาสวยมากแบบ
สวยมาก โอ้โหดังมากเลย
ดังมาก
เขาดังในต่างประเทศ
ใช่
ประเทศไทยก็ดังอยู่
ใช่ใบเฟิร์น
ประเทศไทยก็ดัง
อ๋ออแมนด้า
ไม่ใช่
ให้คนละแค่สามคำนะสาม
อันนั้นใบใหม่
ฮะ
ใบใหม่
ดังมากดังในต่างประเทศและไทยสวยมากหุ่น perfect หุ่นแบบโอ้โหอย่างเงี้ย
สามคำใช่ปะ
เออ
ผู้หญิงเนาะ
เออเร็ว
แม่วันทอง
ดาวิกาดาวิกาดาวิกา
โอ้ไม่เอา
อันนี้เขาพูด
เอาแบบนี้ก็ได้นี่มันก็คำใบ้
ตอนแรกเราก็จะบอกแล้วว่าใหม่ดาวิกา
เป็นรถรุ่นหนึ่งอีกแล้วนะครับ รุ่น
รถอีกแล้ว
ดังๆอันนี้ก็ดังเหมือนกัน ดังอยู่
มาฮอนด้า
ขอให้เราอ่านใหม่ดิ
อะไรวะ
อะไรอ่ะใครจะไปรู้
อ้าวก็ที่มันดังๆไงพวกเราก็เอาแต่ที่ดังๆมา
รุ่น พูดด้วยสิว่าเป็นไหนอ่ะ
ฮอนด้า
จะจากฮอนด้ายามาฮ่าประเทศไทยนี่เหรอ
โตโยต้า
ไม่โตโยต้าไม่ดัง
ดังๆอ่ะดังในฝรั่งดังในไทย
ก็
มีไม่
ดังทุก
พูดแบบ
กี่คันในโลก
ประเทศ โคตรแพง
เออมีไม่กี่คันในโลก
ไม่เคยได้ยินเลย
มั้ง
ไม่ทำ
ไม่ใช่
ลำ ลำ
ลำขนาด
ใช่เรียกว่าอะไร
ลำบินเต้น
ไม่อีกหนึ่งอย่างอ่ะ ไม่
บิน
ไม่
ลอย
ไม่
ลำ
อะไรอะ อะไร
วงลำวงเขาเรียกว่าอะไรอีกหนึ่งอย่างอ่ะ
เต้นไง
ไม่
อะไร
อย่างนึงอะ
อีกแบบอ่ะ
ว่ามันก็ภาษาอังกฤษอะ
เต้นสิ
แต่
ฟอส
อ่ะ
เขาเรียกว่าฟอสมันจะมีคำขบวน
ฟอนอะไรวะ อันนี้ข้ามไปไหมอันนี้ยอม
เออคำก็ได้อะ
คำว่าอะไรอันนี้เมื่อกี้
ฟอร์รารี่
เหม็นเหม็นอ่ะเหม็นเหม็นอ่ะ
โอ้ เมนอ่ะ ที่เขาเอาอะไรไม่รู้มาทำอ่ะน้ำหนาว
ใช้อยู่น้ำเน่าอ่ะ
กับกระปิปลาร้า
ปี กะปิถูกแล้ว
ถูกแล้วใช่ไหม
เออ
เจดะสามคำแล้ว เอาแบบสิ
คืออะไรนี้ คืออะไรเราไม่รู้จัก
โอ้
ฮิปโป
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเขาเรียกว่าอะไร
ยักษ์
แบบ
บิ๊ก
ใหญ่แบบโอ้ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ที่
สามคำ
ใหญ่มาก
มโหฬาร
เออ
ใช่ที่ไหน
ใช่
มหาศาล
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มีคำว่า
เหมือนกับอันนั้นนั่นแหละเหมือนกับมโหฬารนั่นแหละแต่ไม่ใช่
มโหใหญ่
ใหญ่มากแบบโอ้โหใหญ่ลูกหูลูกกระ
มโหฬาร
มโหจักรวาล
ตาใหญ่ ใหญ่ที่สุ
สามคำจักรวาล
ดใหญ่มาก เปรียบเปย
จักรวาล
ใหญ่ตื้อตื้อตื้อใหญ่ตื้อตื้อตื้อ ใหญ่
โลก อะไรวะ
ใหญ่ตื้อตื้อตื้อใหญ
ใหญ่แบ่บโอ้โหใหญ่แบบมหึมาเลยอะใหญ่
ใหญ่มาก
มาก
ใหญ่มหาศาล
ใหญ่อะสีขา
ใช่ยังไง
สีน้ำตาล
สี่ค่ะ สี่ค่ะสินตาหมา
ไม่
ชะนี
ไม่
ลิง
กินหญ้า
ควาย
ไม่ สีน้ำตาลไม่มีเขาไม่มีวัวมีแต่หัวมีแต่หาง
อะไรกินหญ้า
ฮอนด้า
เขาเรียกว่าอะไร ผ้าแพรมณีขี่อะไร
ม้านีมังกร
มันจะมีม้าอยู่ มันจะมีม้าอะไร
ไม่มีค่ะมะ
มะ
มันจะมีโมม้าอยู่
มะเขือเทศ
ไม่
โอ้ยใหญ่
ผมมาหือมามาหือมา
ๆมา
มา มา
มา
มา
ไม่รู้จัก
โอ้โห สวยมาก สวยสวยดังดัง
ได้ดังมากโอ้ผมมันไม่รู้จัก
โอ้โห
เดี๋ยวไกลๆเลยไอเฟิร์น
เหรอ
อันมีเห็นแล้ว
หญิง
อะไร
เขาเรียกอะไร
ไอ
ไอ
เออ
แล้วก็ ไม่ใช่ แล้วก็
สองค่ะ
ไอ
ไอชี
เธอ
I love you
อะไรแล้ว
I love ชี
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร เนี่ยไอเนี่ย
I you
เออ
เราได้เพราะเราก็ไม่รู้จัก
โอ้อันนี้คือคนที่เราชอบมากเลย
ตอนนั้นหรือว่าตอนนี้ ตอนนี้
ตอนนี้ก็หล่อ หล่อแบบเป็นคนไทยหล่อ
มาริโอมาเร
เราสถานะดันหน่อยแล้วดันไม่รู้ว่าอันนี้มันชอบอะไร
ได้สองแล้วเดี๋ยวจะได้กี่แล้วเอ้ยคอละรื่นกัดไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเดี๋ยวก่อน
กัดปลาปลากัด
ชน เออ
ขอเล่นปลากัด ไม่เป็นไรได้หนึ่งคำ
มา
พอดีกี่แล้ว มอง
เดี๋ยว
จ้อง
อันนี้คืออะไร
จ้อง
ไม่เขาเรียกอีกหนึ่งอย่างคือ
มอง
ไม่อีกหนึ่งอย่าง
สอง
ไม่ อันนี้เราทำอะไร
ดู
เออ
ดูอะไร เออ
ดูหมู
ไม่ใช่
อะไร
ถ้าลมพัดมานี่
เขาพัดอะพัดแล้วก็
ลมพัดมานี่เดี๋ยวมันก็สั่นตื้อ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 แล้ว
อะไร อะไรสารริ้วอ่ะไม่ใช่
หวาย
ต้นไม้
ไม่ต้นไม้มีอะไร
ดูหวาย
ต้นไม้มีอะไร
เดี๋ยวมันกัด
ดูไว้
อะไร
เฮ้ยสามแล้วสามแล้ว
ไม่เราบอกว่าคำแรกคืออะไรเราจับไม่ได้
มาอ๋อนี่รู้อยู่
อันนี้จะ
ตอนนี้ชื่อหนังดังมากอ้าวยังไม่ถึงเลย
ตอนนี้ชื่อหนังดังมากมาก
ดังมาก มันเคยเล่นเป็นทหารเคยเล่นแบบเป็นทหารอะไรพวกเนี้ย
เป็นคนใช่ไหมพอจะพูด
แล้วตอนนี้มันเล่นแบบ ยังไงอะ รูปแบบ
ซองจุงกี
เออ
มาเฟียใช่ไหม
เราไม่รู้เลย
โอ้โหใหญ่มาก
โอ๊ยใหญ่มากอยู่ที่มัน
อยู่ในน้ำ
เออ
อยู่ในน้ำไม
ปลาโลมาปลาวาฬ
่
เป็นแบบเครื่องจั
อยู่ในน้ำลอยอยู่
กรอะไรแบบนี้เรือดำน้
ลอยอยู่บนน้ำ เขาเรียกว่าอะไร
ลุงตู่ เรือดำน้
<laughs>
เป็นคนอังกฤษเขาเป็นคนสร้างมาเอง
ใช่เหรอ
ำเรือดำน้ำไม่ใช่เหรอ
ไม่มันเป็นชนิดของเรือแหละเขาเรียกว่าเรืออะไรใหญ่มากโอ้โหในนั้นคือแบบเหมือนเป็นบ้านเลยเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องข้างบนมันก็จะมีแบบสระน้ำแบบพวกเนี้ย
ใช่ ใหญ่มาก ใช่ เขาเรียกว่าอะไรวะ
เรือดำน้ำไง
เออไงเรือท่องเที่ยว
ไม่มันคล้ายๆเรือท่องเที่
มันเป็นเรือท่องเที่ยวแหละเขาเรียกว่าเรืออะไร
อีกอย่างหนึ่งเรือที่ถูกแล้วอีกอย่าง
ใหญ่มาก
ใจใหญ่มาก
เรือยอช
เรือ โอ้ คำยากๆนี่ได้
สี่คำ
บิน
ไม่ใช่
ลอยบินใบ
ชนิดของนก
นก
อยู่ในบ้าน
นกไปกะลุย
พี่ก็ลุยไปแล้ว
จำเราไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะ
เร็วๆ มาอยู่ในบ้านนะชอบสร้างรังในบ้าน
เออไงเรารู้อยู่แต่เราไม่รู้ว่าชื่อ
โอเค เร็ว เดี๋ยวใบ้ให้แบบเป็นคำเป็นคำหน่อย
จอจานทั้งหมดเลย
เออ
จิ้งจก จิ้งจอก
อันนี้เขาอะไร
ขูด
ไม่ถ้าสมมติ
เจาะ เจาะ
นกกระจอกเทศ
อ๋อไม่บอกนี่
จอจี้
จอจี้
จอจี้จอกอะ
เธอรู้จักไหมรู้จักไหมจะพูดจังเลยมาก
มากเลย
หนึ่งหนึ่งอยู่เลย
ดังมาก
หนึ่งเท่าถ้าใครได้ก็
ดังมาก ดังมาก
ดัง เป็นประเทศที่ท่องเที่ยวด้วย
ใช่โคตรสวยเลยด้วย
สวยมาก
ไปถ่ายรูป
อินเดียเกาหลี
ไม่
อามี
ประเทศนี่แบบบอกว่าประเทศ
อเมริกัน อเมริกัน สหรัฐอเมริกา
เรายังเก่งเธออีกเนี่ย
อะไรมา
เออ
ไม่เป็นไรตั้งแต่ใบมานี่กี่สามคำเอง
มา โอ้
ที่โกงนี่หว่า
อะไร
อันนี้มันทำร้ายร่างกาย
ใช่ เร็ว
จริงๆเธอไม่ต้องทำหรอก
ก็ เราจะจับผู้ชม
อาบะ
สุด
ต่อยอะไร ยังไม่ต้องจับ
ยัง เร็ว
ช่อง
ถ้าใครอ่ะอะไรนะ ถ้าใครชอบดูคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อย่าลืมกดไลค์กด
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนนี่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวผ่าน
พี่ออนจะได้แบบทำคลิปต่อๆไปแบบมีกำลังใจทำนะคะอย่าลืมด้วยนะคะ
แค่นี้ก็ไม่มีกำลังใจทำแล้ว
มีเองก็ได้วะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ค่ะก็รอชมคลิปต่อ <laughs> ก็รอชมคลิปต่อไปนะคะว่าคลิปต่อไปคือจะเป็นอะไรเราจะแกล้งน้องเราจะแกล้งเพื่อนนะคะก็ได้เลยค่ะ แล้ว
นี่นะคะ อย่านะคะอย่าลืมนะคะ
ก็ รอชมคลิปต่อไปนะคะว่าคลิปต่อไปจะออกอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ออนนี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย ชน
ไม่เปรี้ยวนะคะ ไม่เปรี้ยวเลย ดูหน้าดิดูหน้า